สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มีคณะทัวร์จากตำบลบ้านไร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มาสามคันรถบัสนะครับ มาทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรม หลังจากที่ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อก็จะพรมน้ำมนต์ให้กับ ญาติโยมญาติธรรมที่เดินทางมาทำบุญในวันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะพรมน้ำมนต์ ให้กับ ญาติโยมที่เดินทางมา จากจังหวัดราชบุรีนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะ นะครับ
ระลึกสิ่งดีๆนะครับ
สาธุครับ สาธุนะครับ สาธุด้วยกันนะครับ หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้กับ ญาติธรรมที่เดินทางมาทำบุญมาจากจังหวัดราชบุรีนะครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวครับ ครับผม ส่วนเพจก็ก๊อกก๊อกพาทำ ถ้า Facebook นะครับ ถ้าช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวครับ โอ้เอากระเป๋ามารับโชครับทรัพย์ <laughs> ได้เต็มๆเลยครับนี่ เปียกหมดเลย
อ้าว
นะครับหลวงพ่อก็ได้พรมน้ำมนต์ให้กับ ญาติธรรมที่เดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สาธุ กับทุกท่านด้วยนะครับ นี่ นะครับท่านผู้ชม แต่ต่อไปก็ จะรับพรจากหลวงพ่อนะครับ
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะเข้าวนเข้ามาทีละแถวนะครับมารับวัตถุมงคลแล้วก็ออกได้เลย
โอ้รับวัตถุมงคลครับ จะรับวัตถุมงคลนะครับ ต่อไปหลังจากที่พรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วก็ รับวัตถุมงคล นะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ ได้พรมน้ำมนต์จากหลวงพ่อแล้ว
สบายใจค่ะ
สบายใจครับก็สาธุบุญด้วยกันกับทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จดังตั้งใจที่เขียนลงไปในซองให้กับหลวงพ่ออธิษฐานจิตให้นะครับ ครับฝากติดตามช่องก๊อกก๊อกนิวด้วยเด้อครับ
อะไรนะคะ
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกนิว
ครับเคาะก๊อกก๊อกนิวครับ
นิวแปลว่าใหม่
ครับผม ไปรับวัตถุมงคลครับ
เดี๋ยวเอาไปรอข้างนอกเลยนะครับผม
ครับ ขอโทษครับ จะกลับเลยเหรอครับ
เดี๋ยวจะไปดูงานนัดดูงานสิบโมง
อ๋อดูงานที่ไหนต่อครับ
ที่ อบตอะไรไม่รู้
อ๋อ
ต้องถามเจ้าหน้าที่
ท่านเป็นหัวหน้าคณะ
ผมเป็นนายก
ที่นำ อ๋อเป็นนายก
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่
อ๋อครับผม
นำคณะสตรีกลุ่มสตรีอาสาพัฒนา
ครับ
มาศึกษาดูงาน
ครับผม
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ก็เลยช่วงเช้าก็เลยขอ
มาเข้ากราบหลวงพ่อก่อน
อนุญาต หลวงพ่อเข้ามานมัสการ
ครับ
ช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวช่วงสายก็สิบโมงก็จะไปดูงานต่อ
ครับ ครับ
ดูงานต่อเสร็จก็ตินทานข้าวเที่ยงเสร็จก็จะเดินทางกลับ
กลับที่บ้านไร่เลย
กลับบ้านไร่เลย
ราชบุรีเลย
ราชราชบุรีเลย
ครับอ๋ออันนี้คือคณะกลุ่มอะไรนะครับ
เพราะ กลุ่มสตรีอาสาพัฒนา
กลุ่มสตรีอาสาพัฒนา
พัฒนาตำบลบ้านไร่
ตำบลบ้านไร่
ครับ
ครับ ก็สาธุบุญด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับสาธุบุญ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ประสบผลสำเร็จดังตั้งใจ
ครับ
ทุกคนมาเลยนะครับผมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้
โอเคครับครับขอบคุณครับ ครับครับ
ครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคร
คัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บครับ โอกาสหน้าก็ยินดีต้อนรับสู่วัดป่าอรุณธรรมอีกครั้งนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
ครับ เนี่ย ท่านนายกอบตนะครับ รับวัตถุมงคลเรามาดูวัตถุมงคล ที่ นะครับก็จะเป็นรูปภาพครับ วัตถุมงคลเป็นรูปภาพเป็นแก้วสารพัดนึก
ยืนเลยนะครับพูดดังๆนะครับ
นะครับ รับวัตถุมงคลนะครับ
นี่ก็ผมน้ำมนต์นะ ตอนตอนน้ำมนต์ข้างใน ครับเข้าไปใกล้ๆเลยครับเข้าไปตรงท่านเลยนะ ครับ หยิบเอาเลยครับหยิบเอาเลยครับ ยื่นมือไปใกล้ๆเลยครับหยิบเอาเลยครับยื่นมือไปหยิบเลย สองมือนะครับอ่าครับผม
นี่นะครับ ท่านนายก
หยิบเอาเลยนะครับสองมือนะครับ ยืนเลยนะครับ
รับวัตถุมงคล
ยืนเลยนะครับยืนเลยยืนเลยครับ
อยากถามท่านนายกว่าวันนี้เดินทางมาทั้งหมดกี่คนครับผมลืมถามเมื่อสักครู่
อ่าทั้งหมดก็ ร้อยสามสิบกว่าคนสามบัส
สามบัตรร้อยสามสิบเท่าไหร่เอาจำนวน
ร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหก
เฉพาะอ่าเจ้าหน้าที่องค์อ่าที่มาจากองค์การบริหารส่วนตำบลไม่รวม
ไม่รวมคนขับอ่าไม่ครับผมร้อยเท่าไหร่นะครับร้อยสามสิบหก
ไม่รวมคนขับรถนะ ร้อยสามสิบหกคน
ครับผม
สามบัส
ครับสามบัตรครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ร้อยสามสิบหกท่านนะครับที่มาจากอบต
ยืนเลยนะครับยืนเลย ยื่นมือมารับเลยนะครับยื่นมือเข้ามาเลยนะครับ ยื่นมือมาหยิบเลยนะครับ ยื่นมือจับเอาเลยนะครับ
วันนี้ถือว่า สุดพิเศษมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม สุดพิเศษมากๆ หลวงพ่อได้มารับลูกศิษย์ เร็วขึ้นนะครับ
ยืนเลยนะครับ ไม่ต้องนั่งนะครับยืนเลยยืนเลยครับยื่นมือจับเอาเลยนะครับสองมือนะครับ
เป็นคณะสตรีกลุ่มอาสาของตำบล
ยื่นมือเข้ามาเลยครับยื่นมือเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ จับเอาเลยนะครับสองมือนะครับ
บ่อไร่ตำบลบ้านไร่ครับตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับก็ได้รับวัตถุมงคล
ดึงเลยนะครับ
จาก หลวงพ่อชุมพรสันตสีโรครบทุกท่านแล้วนะครับ นี่เราก็จะออกไปแล้ว นี่ท่านนายกครับ นี่คือท่านโทษลูก ท่านนายกนะครับ นี่คือท่านนายก อบต.นะครับ
นายกองค์การบริหาร ได้ คณะ ที่กลุ่มสตรีมา กับคณะต่างๆมาศึกษาดูงานในจังหวัดกาฬสินธุ์
แต่ทานข้าวด้วยกัน ไป
เดี๋ยวผมจะต้อง งานต่องานพักดูงาน ครับ นี่ท่าน รองนายก หัวหน้าทัวร์หัวหน้ารถ
ก้มเข้าไปใกล้ท่านเลยครับ พี่รถ
นี่คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อก็ได้เป่าศีรษะให้
ก้มเข้าไปเลยครับ
อันนี้ นี่ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่คือคณะ คนขับรถนะครับ นี่คนขับรถ คณะที่มากับรถบัสนะครับ
เข้าไปใกล้ๆครับ
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่มาดูแล
ครับ อันนี้คนดูแลแล้วใช่ไหมครับ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลโครงการนี้นะครับ ที่พามาศึกษาดูงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับ นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ